มาครับวันนี้อยู่กับ fortuner นะครับอาการโช้คเสียนะครับเดี๋ยวทดสอบนะฮะหลังจากติดตั้งโช้คใหม่เข้าไปแล้วนะครับมี warranty หนึ่งปีนะฮะอันนี้เป็นโช้คใหม่ โอ อี เอ็ม เลยนะครับทดสอบฮะ ปิดฝาท้ายนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ยุบเยอะเลยนะครับต้องดันฝาท้ายขึ้นนะครับ อ่าต่อมาฮะเปิดฮะ เปิดผ่านรีโมทนะครับ นี่ครับ เนี่ยช่างยืนเปิดรีโมทอยู่ข้างๆนี่เองนะครับ ปิดฮะปิดผ่านรีโมท เดี๋ยวต้องลองโช้คเช็คกันหนีบอีกทีนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะเช็คกันหนีบจะให้ปิดผ่านสวิตช์นะครับเช็คกันหนีบหน่อยฮะ อ่ากันหนีบใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ใช้ fortuner อยู่นะครับเจอปัญหานะครับอาการโช้คฝาท้ายใช้ไม่ได้นะฮะสนใจที่จะเปลี่ยนเรามีทั้งงานจีนและงาน โอ อี เอ็ม รองรับนะครับ เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ